อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาพร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พี่น้องทุกคนที่จะตั้งใจฟังและก่อนจะฟังขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบหก มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้ามาพักสงบอยู่ในเราและในความรักของเรา ลูกเอ๋ย เจ้ารู้ดีว่าเจ้าจะต้องพบเจอกับความยากลำบากในวันนี้ และเจ้าก็พยายามหาทางที่จะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ ในขณะที่เจ้ามัวแต่คิดถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าก็หลงลืมว่าเราอยู่กับเจ้าเสมอ การที่เจ้าคุ้นคิดถึงปัญหาเหล่านั้นบ่อยๆ ทำให้เจ้าต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นหลายครั้ง แทนที่จะเผชิญกับมันเฉพาะเวลาที่มันเกิดขึ้น ลูกเอ๋ย อย่าเพิ่มปัญหาและความทุกข์ให้ตัวเองเช่นนั้นเลย ปัญหาจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นเสียก่อน จงเข้ามาหาเราและพักสงบอยู่ในสันติสุขที่เรามอบให้ เราจะเสริมกำลังเจ้าและเตรียมให้เจ้าพร้อมสำหรับวันนี้ และจะเปลี่ยนความกลัวของเจ้าให้กลายเป็นความมั่นใจและความไว้วางใจ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ มัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา โยชูวาบทที่ ห้า ถึงข้อเก้าไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้นเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตอยู่กับเจ้า ทุกที่ที่เจ้าไปอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ทรงตรัสว่าแทนที่เจ้าจะเผชิญ กับความปัญหาต่างๆ เฉพาะเวลาที่มันเกิดขึ้น แต่ลูกกลับไปคิดปัญหาอื่นเพิ่มขึ้นมา ทำให้ปัญหานั้น วุ่นวายขอให้เชื่อมั่นในพระองค์ถ้ามีปัญหาก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ พักสงบในสันติสุขที่พระองค์ได้มอบให้กับเราไว้ พี่น้องคะขอให้พวกเราทุกคนที่จะ ร่วมใจกันที่จะขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เมตตาต่อพวกเราตลอดมา พระบิดาเจ้าข้าขอพระเยซูโปรดนำหน้าไม่สงไม่หลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้าง ลูกทุกคนปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่างรักพระองค์ไม่รู้จืดจางโปรดนำโปรดจุง อย่าให้ลูกทุกคนเดินหลงจากทางขอทรงนำตลอดเวลาขอพระผู้ไถ่ทรงนำลูกเมื่อความทุกข์ลำบากมาใกล้ลูกทุกคนก็อยู่ในที่ปลอดภัยที่นั่นทุกคนพ้นจากอันตรายในพระองค์ลูกทุกคนพึงอาศัยโปรดนำจนถึงนาทีสุดท้ายทรงอยู่ด้วยลูกทุกคนไม่กลัวตายลูกทุกคน คงถึงสวรรค์บ้านปลายแล้วที่นั่นน้ำตาเหือดหายอาเมน <coughs> ขอโทษค่ะ พี่น้องคะให้เราที่จะพร้อมใจกัน เข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา ต่อ ทุกประเทศทั่วโลก ตอนนี้เกิดภัยจากธรรมชาติและปัญหาต่างๆอย่างมากมาย ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอได้โปรดปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยธรรมชาติที่ เกิดขึ้น ขอให้อย่าได้เกิดขึ้นเลยไฟที่ ไหม้อยู่ทาง แถบ ภาคเหนือหรือภาคอีสานก็ขอให้ดับลงที่จะไม่ลุกลามไปที่อื่น ขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติ และลูกขอให้พระองค์ทรงภัยจากศึกสงครามด้วยที่กำลังได้รับทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนี้ และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาที่แต่ละรัฐได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างแสนสาหัสโดยเฉพาะ แอล เอ ที่ไฟนั้นได้ทำลายจน แทบจะหมด รัฐแล้วขอให้พระองค์ได้เมตตาปกป้องคุ้มครองดับไฟให้หมดสิ้นที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นหลุดพ้นจากภัยธรรมชาติ ต่างๆที่เกิดขึ้นขอให้ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ประสบความสุขในการที่จะ เป็นผู้นำของทุกประเทศทั่วโลกพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับ ทุกประเทศทั่วโลกที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองให้ทุกประเทศทั่วโลกหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาเพราะว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยประเทศหนึ่งประเทศใดได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์นั้นเป็น พระผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็น ดีสิ่งร้ายๆให้กลายเป็นดีลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ ทุกอย่างที่ลูกทูลขอสำเร็จไปด้วยดี พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายและลูกขอถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูกร่างกายของลูกที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ